ครับ วันนี้ผมว่าผมมาแก้มือดีกว่าไอ้อู๋เพี้ยขาลายกรอบครั้งแล้ว ผมทำมันไม่ชัดเจน วันนี้ผมลอง ลองเอาอันใหม่อุปกรณ์ใหม่ลองถ่ายดูนะครับ วันนี้ผมได้ขาลายกรอบมา ก็พอประมาณ ร้านนี้เขาคัดโอเคอยู่ นะครับขาลายกรอบ นี้ ผมก็จะเอามาหั่น หั่นได้สักคือการหั่นเนี่ยมันจะเป็นเส้นลายๆฮะเส้นลายเป็นเส้นเอ็นเส้นเนื้อเนี่ยประมาณนี้ผมก็จะหั่นหั่นตัดนะฮะ บางๆประมาณนี้ฮะบางๆบางเท่าที่ตัวเองจะทำได้ครับแต่ก็ไม่ต้องบางมากนะฮะบางมากก็จะหั่นยากนะ ก็ประมาณนี้นะฮะ นะขาลายกรอบ หั่นออกมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ นะฮะ ก็ บางคนหลายๆคนก็รู้จักนะฮะกินตามร้านก๋วยเตี๋ยวตามร้านอะไรนะฮะมันจะมี นะผมใส่เลยนะผมมีเพี้ยละ เพี้ยนี้ผม ใส่ไว้ประมาณสักสามทัพพีนะครับ ประมาณนี้ เอาใส่ซะหน่อย อืม อ่ะพอ ปึ๊บ นะครับ ผมก็จะใส่ดีเพิ่มความขมหน่อยอันนี้ดีแท้ที่เคยทำไว้ สักหน่อยหนึ่งพอ นะครับ เอ่อผมว่าผมขาดเกลือ ใส่เกลือหน่อยนึงอ่า น้ำปลานี้ประมาณทัพพีหนึ่ง อ๋อ พริกครับ พริกช้อน ข้าวคั่ว ข้าวคั่วก็มาสักช้อน ช้อนหนึ่งพอ ผงชูรสนิดหน่อย ก็ได้อรรถรสนะครับใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ ครับผัก ผักชี ต้นหอม นะครับใบมะกรูดใบมะกรูดไม่ต้องใส่เยอะใส่พอประมาณพอให้หอมพอ ไม่ใส่ ก็จะประมาณนี้ คลุกเคล้าเลยครับ อันนี้ ทำให้ดูชัดๆนะครับครั้งที่แล้วไม่ชัดเท่าไหร่ อันนี้ผมอยากทำให้มันชัดๆหน่อย ให้เห็นเห็นกันไปเลยว่าการทำมันไม่ยุ่งยากเลย ทุกคนก็ทำได้นะครับทำที่บ้าน ไปซื้อวัตถุดิบที่บ้านมาเอ้ยที่ตลาดมาโทษ แล้วก็ มาทำได้เลยอันนี้ผมจุดเตาอ่ะ ช่วงนี้ชอบใช้เตาเล็กไม่รู้ นี่ครับ รอสักครู่ว่าไม่เกินสามนาที สักครู่ไม่นานนะไม่นาน ถ้าใครชอบที่จะอะไรที่มันกรุบกรุบนะฮะ กรุบกรุบไว้เป็นกับข้าวก็ดี ไว้เป็นกับแกล้มก็ได้นะฮะ เพื่อน มาเยี่ยมหรือจะไปเยี่ยมเพื่อนอันนี้ก็ติดไม้ติดมือกันไปทำเป็นเมนู เมนูที่แบบ ผมว่าถือว่าเป็นพิเศษหน่อยนะเพราะว่ามันหากินยาก เป็นเมนูที่ คือบางทีร้านร้านลาบเนี่ยบางทีก็อาจจะ ไม่ค่อยได้มีนะฮะพวกขาลายกรอบเนี่ย ส่วนมากจะเป็นร้านที่เป็นเฉพาะที่ ที่ผมเคยเจอนะขาลายกรอบเนี่ย บางร้านร้านลาบทั่วๆไปก็ไม่ไม่ไม่ค่อยจะมีให้นะฮะ นะฮะโอ้แป๊บเดียวแป๊บเดียว เนี่ยผมว่าสองนาทีเองเนี่ย เนี่ยสองนาทีพอได้ละ เนี่ยพอได้ละสองนาที ถ้านานกว่านี้มันจะ ถ้านานกว่านี้มันจะเหนียวเกินไป นี่ผมว่านี่โอเค อ่ะ นี่ วันนี้ไม่มีผักให้นะฮะอันนี้เน้นๆเลยขาลายกรอบ อู๋เพี้ยขาลายกรอบนะครับ นี่ สวยหรู ปลาทูไม่เค็ม นี่ครับ ขาลายกรอบเน้นๆ อืม โอ้ สวยสวยสวยครับสวย รสชาติผมว่าไม่ไม่เคยพลาดครับ อู๋เพี้ยขาลายกรอบ รสชาติมันก็จะขมหน่อยเค็มนิดอะไรประมาณนี้ก็เหมือนรสชาติลาบแต่มันจะเข้มข้นเพราะว่าเราใส่เพี้ยเยอะใส่ดีนะครับ อันนี้ก็ใครที่สนใจอยากจะทำก็ ลองหาวัตถุดิบมาทำดูนะฮะผมแนะนำ ไม่ไม่ไม่ผิดหวังนะครับมันจะกรุบๆนุ่มๆดี ก็อู๋เพี้ยขาลายกรอบนะฮะ ก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ